เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเสียงสะท้อนชายแดนใต้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดคุยอีกบทบาทหนึ่งของพี่กระเราะกันก็คือการเป็นอนุกรรมการเยียวยา มีทั้งหมด 8 คณะด้วยกันใช่ไหม8 ชุดด้วยกันใช่ไหมคะพี่กระเราะ
ค่ะค่ะ 8ชุด
พี่กระเราะเป็นหนึ่งใน
ค่ะเป็นชุดที่1ของอนุกรรมการเยียวยาชุดที่1นี้จะเป็นชุดยุทธศาสตร์ค่ะ
เป็นชุดที่1 ค่ะแต่เห็นบอกว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เปิดรัฐเปิดโอกาสให้ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เข้าไปเป็นอนุกรรมการเยียวยานี้ด้วย
ใช่ค่ะอันนี้อาจจะพูดว่าเป็นความอานิสงส์ของท่านเลขาสบต.
ค่ะ ท่านทวีสอดส่อง
ก็ ค่ะก็เป็นได้เพราะว่า
ค่ะ
เมื่อท่านไปรับตำแหน่งตรงนี้ก็คือจากที่ท่านได้ลงพื้นที่และก็ได้พบปะกับ
อืม
ตัวแทนผู้ได้รับผลกระทบหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดเนี่ยท่านก็มีความคิดเห็นว่าน่าจะมีอนุมาช่วยขับเคลื่อนในเรื่องนี้ซึ่งอนุแต่ละชุดจะมีบทบาท
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
คืออย่างชุดของ ประชาชน
ค่ะ
ชุดนี้จะมีบทบาทมากเพราะว่าประชาชนทุกคนที่อยู่ใน 3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่คือมีความหวัง
ค่ะ ค่ะ
ที่อนุนี้แหละ ช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้กับ
อ่า อืมอืม
ประชาชนทุกคนที่เกิดเหตุการณ์ทีนี้อนุแต่ละอนุเนี่ยจะมีหน้าที่ก็คือ
อืม อืม
เขาจะลงไปพื้นที่และก็ข้อมูลของอนุแต่ละอนุนำเสนอเนี่ยก็คือความจริง
ค่ะ อือฮึ
ที่เกิดขึ้นจริงๆ
ค่ะ
ของแต่ละพื้นที่ทีนี้พอเราได้ข้อมูลตรงนี้แล้วเรารู้เลยว่าแนวทางจาก
ค่ะ
ปัญหาจากการปัญหาต่างๆของชาวของชุมชนก็คือเราสามารถที่จะไปนำเสนอให้กับท่านเลขาค่ะ
อืม อือฮึ ค่ะซึ่งผลดีของการที่มีประชาชนหรือผู้ได้รับผลกระทบ เข้าไปร่วมด้วยคือเป็นปากเป็นเสียงให้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ทราบมาว่าเรื่องของการเยียวยาในพื้นที่ก็เกิดความไม่เข้าใจกันแล้วก็มีปัญหาในความไม่เข้าใจนี้ในแต่ระหว่างพื้นที่ด้วยหรือเปล่าคะพี่เราะคะ
ค่ะค่ะ คือ มีบ้าง
อือฮึ
ค่ะปัญหานี้มีบ้างแต่ไม่ใช่ว่าทุกพื้นที่ทุกตำบลทุกอำเภอมีปัญหาไม่ใช่
อืม อืม
ปัญหาตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าการสื่อสารไม่เข้าใจกันหนึ่ง
อือฮึ อืม
และก็อีกส่วนหนึ่งนั้นเราจะเน้นตลอดเลยเพราะว่าศาสนา
อือฮึ
คือเราจะพูดตลอดเลยว่าคนเราถ้ามีศาสนาอยู่ในใจอ่ะ
อืม
ก็คือทุกอย่างก็จะเคลียร์
อือฮึอืม
ทุกอย่างก็จะเคลียร์ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคือฟังปากต่อปากคือไม่ไปสัมผัสเองไง
อือฮึ อืม
ก็คืออาจจะคนนี้บอกคนนั้นบอกว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้
อืม อืม
แต่ถ้าพอไปเจอกับตัวแทนจริงๆอ่ะตัวแทนที่อยู่ในอนุแต่ละอนุเนี่ย
อืม
จะได้ชี้แจงหรือว่าอธิบายให้เขาเข้าใจว่า คนที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้
ค่ะ
อย่างตัวอย่างประชาชนเมื่อก่อนประชาชนได้รับแค่ 100,000 บาท
ค่ะ
ค่ะ
นั่นเสียชีวิตใช่ไหม
ก็เสียชีวิต 100,000 บาทค่ะแต่ก็คือพยายามที่จะขับเคลื่อนให้ประชาชนกับเจ้าหน้าที่นี่ จะมีค่า พูดง่ายๆเหมือนกับว่าค่าเสียหายหรือว่า
อืม
ค่าตอบแทนที่เหมือนกันคือได้ความเสมอภาคตรงนี้
อืม คือถ้าประชาชนเสียชีวิตแต่ก่อน100,000 บาทเจ้าหน้าที่รัฐ500,000
ค่ะ 500,000ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะผลักดันให้ได้500,000เท่ากันกรณีการเสียชีวิต
เหมือนกันค่ะ ค่ะแต่ว่ามันจะมีตรงที่ว่า
ค่ะ อืม
ข้าราชการนี้จะได้
บำเหน็จบำนาญ
ในส่วนอื่นๆบำเหน็จบำนาญอะไรเขาก็คือจะได้หลายอย่างตรงนี้แต่ว่าประชาชนธรรมดาก็คือ
อืม อืม
500,000 ก็แค่ 500,000 นั้น
อืม อืม
คือเงินส่วนนี้ก็มีความคิดเห็นว่า ดีมากๆเลย
ค่ะ
คือจากการที่ท่านได้นำเรื่องนี้ขึ้นมามีการตอบแทนให้เท่าเทียมกันเนี่ยก็คือเป็นความรู้สึกที่ดีของประชาชน
อืม ค่ะ
เพราะว่าเงินส่วนนี้ประชาชนที่รากหญ้าจริงๆอ่ะเขาสามารถเอาเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายให้กับครอบครัวโดยเฉพาะการศึกษา
อืม อือฮึ
ของลูกแต่ละคนจริงอยู่เราจะมีการให้ทุนการศึกษาอยู่แต่ถ้าถามว่าทุนเนี่ยที่ทางรัฐให้มานั่น
ค่ะ
พอดีไหม
อืม อืม
กะเราเองก็ได้รับตรงนี้อยู่กะเราตอบตรงๆว่าไม่เพียงพอหรอก
อืม อืมอืม
เพราะว่าตอนนี้อะไรอะไรค่าใช้จ่ายอะไรอะไรมันก็แพง
ค่ะ
พอมีงบประมาณส่วนนี้การเยียวยาส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคนที่
อืม อืม
ครอบครัวที่กำลังจะย่ำแย่
ค่ะ
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนจะส่งลูกเรียนตรงนี้
อืม
เป็นบุญมากๆและของประชาชนทุกคนเมื่อมีเงินนี้เข้ามาสามารถที่จะต่อชีวิตลูกของเขาให้มีการศึกษาที่สูงขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะตรงนี้อยากให้พี่กระรออธิบายให้คนที่บางพื้นที่อาจจะไม่เข้าใจนิดนึงว่าตรงที่เป็นปัญหาว่าเอ๊ะกรณีเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หลายๆเหตุการณ์ทำไมได้เงินเยียวยาไม่เท่ากันเขามีหลักเกณฑ์อะไรคะดูที่การกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐหรือยังไงคะ
คือเขาจะมี
อืม
หลักเกณฑ์ว่าอย่าง มาจากบทสรุปใช่ไหมพอมีการตายก็คือจะมีการสอบปากคำและก็
ค่ะ
จากของทหาร
อืม
ตำรวจและก็
อืม
ปกครองอำเภอก็คือ
อือฮึอือฮึ
สามฝ่ายนี้
ค่ะ
จะสรุปทีนี้หลักเกณฑ์ถ้าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
ก็เขาก็จะมีการจ่ายสูงมากเลยก็เท่าเทียมกับทาง
ค่ะ 7,500,000
กรุงเทพก็คือ
ค่ะ อืม
1.5 ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น ข้าราชการ
อืม
ก็คือ 500,000
อืม
และตอนนี้ก็ประชาชนก็คือ
อืม
500,000ค่ะก็จะมีการจ่ายเขาก็จะดูว่า
อืม
เหตุการณ์นี่เกิดขึ้นอย่างไรหรือว่าถ้าสมมุติว่าประชาชนธรรมดา
อืม
ผู้บริสุทธิ์เนี่ย
ค่ะ
คือบางทีเขาไม่รู้ว่า
อืม
ทำไมเขาต้องโดนทำไมสามีเขาต้องถูกยิงอ่ะ
อืม อืม
ก็คือผู้บริสุทธิ์คนหนึ่งอ่ะ
อืม
อาจเกิดจากการกระทำของใครก็ไม่ทราบ
ค่ะ
เราสรุปไม่ได้อะตรงนี้แต่เมื่อเกิดการยิงการตายกันนะก็จะต้องมีการ
อืม ค่ะ
ตอบแทนการเยียวยาตรงนี้ขึ้นแต่การเยียวยาเนี่ยเราจะอยากจะย้ำตรงนิดนึงว่าการให้เงิน
อืม อืม
ก็คือดีแหละมีการต่อชีวิตคน
ค่ะ อืม อืม
ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่
อืม ค่ะ
กะเราะกับประสบกับตัวเองกะเราะอยากจะบอกว่า เงินน่ะ มันไม่ใช่ตัวที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างจบ
อืม
แต่ จิตใจสำคัญกว่า
อืม
คืออยากจะให้มีการเยียวยาจิตใจนี้อยากจะให้เยียวยาตลอด
คู่ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแค่ไปลงแค่วันที่เกิดเหตุการณ์แล้วก็หลังจากนั้นก็หายไปไม่ใช่จะมีการเยียวยาตลอดเลยว่าคุณจากปีที่แล้วคุณอาการแบบนี้คุณได้รับอะไรมาบ้างแล้วเยียวยายังไงคุณต้องการอะไรนี่คือจุดสำคัญค่ะ
อือ อืม อา ค่ะ อืม คือเยียวยาจิตใจให้ต่อเนื่อง
ค่ะ
สำหรับหน่วยงานราชการอันนี้อยากจะขอเสนอแนะและฝากกันไว้นะคะสุดท้ายพี่กระเราะถามอย่างนี้ค่ะคนในพื้นที่เนี่ยตอนนี้เขาอยู่กันด้วยความรู้สึกยังไงโดยเฉพาะอย่างพื้นที่พี่กระเราะนี่เห็นบอกว่าอยู่ในพื้นที่อำเภอปานาเระ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงด้วยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะในพื้นที่
ค่ะ คือพื้นที่ของการ้อนี่เป็นพื้นที่อำเภอก็สีแดงตำบลก็สีแดงอยู่พ่อมิ่งค่ะ
อืม อืม
ซึ่งพื้นที่ของการ้อเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ โดยส่วนรวมและเขาจะรู้จักเพราะว่ามีปอเนาะ
อืม
หรือว่าโรงเรียน
อืม
ศาสนา คือโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามซึ่งเป็นปอเนาะที่ใหญ่มากและก็มีชื่อเสียงมากปอเนาะนี้ซึ่ง การชีวิตความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่เนี่ย คือจะมีลักษณะเหมือนกับว่า ระวังเราต้องระวังเราต้องดูแลตัวเราเองเราต้องดูแลครอบครัวเราเองก็คือ
อืม อืม อืม
จะมีการ เหมือนกับว่า สติทุกคนต้องมีสติทุกครั้ง
อืม ต้องระวัดระวังทุกย่างก้าวใช่ไหมคะอืม
ทุกเวลาค่ะ ทุกคนต้องมีสติทุกเวลาแต่ว่าถามว่าอยู่ในหมู่บ้านนี้เรากลัวไหมไม่กลัวหรอกเพราะว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าพอเหตุการณ์เกิดขึ้นปั๊บเราอาจจะมีความหวาดกลัว
อืม อืม อืม
อาจจะเดือนสองเดือนหรือว่าอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างสูงก็เดือนสองเดือนแต่พอหายจากนั้นก็คือเราจะใช้ชีวิตปกติ
อืม
คือเราจะอยู่ตรงนั้นได้เราจะต้องยอมรับตรงนั้นได้ค่ะ
อืม แต่ก็ไม่มีใครคิดจะย้ายไปไหน
ไม่มีค่ะไม่มีก็คือในส่วนนี้ก็คือ
อืม อืม
เราต้องคิดว่าความตายอ่ะถึงเวลาตายเราก็ต้องตายหนีไปไหนก็หนีไม่พ้นค่ะ
ค่ะ อย่างที่พี่กระเราะย้ำเสมอบอกว่าถ้าทุกคนมีหลักศาสนาอยู่ในใจ
ค่ะค่ะ
ก็จะมีสติแล้วก็มีหลักในการดำเนินชีวิตและการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะสิ่งที่ฝากไปถึงภาครัฐนะคะ การเยียวยาด้วยตัวเงินก็เป็นสิ่งจำเป็นในการที่จะให้คนที่อยู่ในพื้นที่และได้รับผลกระทบ สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ แต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้น การเยียวยาทางด้านจิตใจค่ะที่อยากจะฝากให้ภาครัฐดูแลอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่กระเราะนะคะ หรือว่าคุณมาริสาสมแหที่มาพูดคุยกับเสียงสะท้อนชายแดนใต้วันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ หมดเวลาของเสียงสะท้อนชายแดนใต้วันนี้แล้วนะคะพี่กระเราะดิฉันชนิดนันและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ